ดูคนจะดวงเฮงนะคะเนี่ย power b a l ถูก power b a l นะคะถอาถูก power b a l นะคะน้องมินจะไปขึ้นเงินค่ะไปเลยไตแม่จะรอรับตั๋ว